ขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนส่งภาพถ่ายเข้าประกวด ในหัวข้อ บรรยายรักด้วยภาพ กติกาในการประกวด ภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวด ต้องเป็นภาพที่สื่อถึงความรัก ในรูปแบบครอบครัว เช่น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือสัตว์เลี้ยงแสนรัก ชิงของรางวัลสุดพิเศษ จากทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2565 มาถ่ายทอดความรักด้วยภาพถ่ายกันนะครับ นักเรียนสามารถส่งภาพถ่ายได้โดย สแกน QR Code พร้อมติดแฮชแท็ก #InLoveTW มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
You all summer and after fall, you all summer and after fall.